Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
ในปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท ด้านสุขภาพของแคนาดา เห็นโอกาสอะไรตรงนี้ที่รับ Shiba Inu และ Dogecoin ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แปลว่ามีทรายอะไรสักอย่างหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราได้พูดถึงโอกาสนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง มีบริษัทอันหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทที่ชื่อ ASk The Doctor นะครับ ก็คือว่า อ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทางด้านออนไลน์นะครับ ก็ได้ประกาศรับเหรียญ Shiba Inu และ Dogecoin แล้ว ซึ่งเขาเห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้ ซึ่งบริษัทอันนี้นะครับ ถือว่าเป็น บริษัทที่มีอิทธิพลใน แคนาดาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ เลือกนะครับ Shiba Inu เป็นอีกหนึ่งสกุลเงินในการชำระ ของเขานะครับ ฉะนั้นประวัติของ ASk The Doctor เนี่ยในแคนาดาเนี่ย ก็มี story กับ คริปโตเคอเรนซีมาพอสมควรแล้วนะครับ หนึ่งในนั้นคือ Bitcoin นะครับ Bitcoin ได้มีการจดนะครับ และก็การประกาศรับ list เหรียญนี้ในปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ได้รับ Bitcoin ในตอนนั้นนะครับ จนปี สองพันสิบหก Bitcoin ราคาแค่หลักหมื่นหลักแสนเองนะครับ แล้วพอมาในปัจจุบัน Bitcoin ก็โตถึงขนาดนั้น และปัญหาที่สำคัญคือ เมื่อเขารับ Bitcoin ในปี สองพันสิบหก เขาเห็นการเติบโตของ Bitcoin นะครับ และในช่วงก่อนที่จะมีการ list ทางแคนาดาประกาศยอมรับเหรียญ Dogecoin ก่อนหน้านั้นที่เขารับนะครับเหรียญ Dogecoin ก่อน ทางการถึง สาม วันด้วยกัน ฉะนั้นเขาก็เห็นนะครับว่า Dogecoin ก็เป็นอีกหนึ่งสกุลเงิน หนึ่ง currency ที่เขารับในการชำระเงิน แสดงว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เขาต้องเห็นอะไรสักอย่าง รวมถึง Shiba Inu นะครับ ก็ตอนนี้มีข่าวอัปเดตล่าสุดเลยคือมีวาฬตัวใหม่เกิดขึ้น ซึ่งวาฬตัวใหม่เกิดขึ้นก็คงไม่ใช่ที่นี่นะครับ แต่ว่าก็เป็นสัญลักษณ์แล้วว่าตอนนี้ สถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ ร้านค้าต่างๆแล้วก็บริษัทต่างๆเริ่มยอมรับ Shiba Inu มากยิ่งขึ้นนะครับหวังที่จะเก็บ Shiba Inu ไว้เป็นที่ครอบครอง เนื่องจาก Shiba Inu เนี่ย มันเป็น สินทรัพย์นะครับที่กำลังมีข่าวเติบโตอย่างมากโดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสปาร์ตี้นะครับที่จะมีอีเวนต์ของ Shiba Inu ใหญ่ Merry Shiba Party Christmas เนี่ย ก็จะเกิดขึ้นใน วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก็จะมีการเผาเหรียญใหญ่นะครับและก็ประกาศอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัดแล้วว่าเขาจะเผาเหรียญโชว์นะครับหน้าทวิตเลยนะครับหน้าวิดีโอคลิปของเขาและการเผาเหรียญเนี่ยก็บ่งบอกว่าเขาน่ะจะผลักดันให้ราคาของ Shiba Inu ไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ได้ได้นะครับฉะนั้นการเผาเหรียญครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่อีกครั้งก่อนที่ จะมีข่าวมากมายนะครับที่วาฬเนี่ยพยายามเข้าไปเก็บฉะนั้นช่วงนี้เราจะไม่ค่อยเห็นข่าวที่เป็นข่าวพวก panic fake news เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ วาฬก็ได้ครอบครองนะครับ อุปทานนะ หรือจำนวนเหรียญทั้งหมด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับและคงมีวาฬตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะครับที่ต้องการจะเก็บ Shiba Inu เพิ่มอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นพื้นที่สำหรับคุณนะครับใครชอบสายซิ่งใครชอบฟิวเจอร์ผมว่า ลำบากนะครับสำหรับเดือนธันวาคม คุณจะไม่เชื่อก็ได้นะครับว่า Shiba Inu เนี่ยมันจะไม่พุ่งนะครับบอกรอไปยาวๆสักสามปี อันนั้นสามปีก็แล้วแต่คุณละกันนะที่จะถึงให้ถึงสามสิบห้าบาทนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีแต่ว่าคุณจะรอไปถึงขนาดนั้นนะครับเราคิดว่า Shiba Inu จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์อีกหลายๆปีเราก็ต้องว่ากันนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วตอนนี้ มันเป็นการเก็งกำไรส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นการระเบิดราคาเพื่อมันจะ ราคาเนี่ยใกล้เคียงกับ Dogecoin ในอดีตที่มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยแล้วผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะทักมาที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้เรามีกลุ่มชิบะด้วยก็เข้ามาขอได้ และสุดท้ายนี้นะครับเราก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามข่าวสารด้วยกันนะครับก็ลองทักเข้ามาละกันนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามที่จะช่วยเหลือท่านนะครับมีปัญหาอะไรถามเข้ามาในเพจได้นะครับถ้าเกิดผมไม่ได้ตอบก็หรือตอบช้าหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเราก็ ส่งมานะครับที่เพจแล้วกัน แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้แล้วผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ